มา ก็ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ พอดีเพิ่งได้รับพัสดุมา เป็น แร็คท้าย ที่สั่งไว้ อันนี้จะถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานยืนยันนะ เพราะว่าเพิ่งได้มาห่ออย่างดีเลย ก็ฉีกเลยแล้วกัน เพราะว่าเราสั่งมาจากประเทศจีน ผมก็คิดว่าจะมา ประมาณ ครึ่งเดือนอะสั่งได้ไม่ถึง10 วัน ของก็ส่งมาถึงก่อนแล้ว เห็นเดาปลายทางว่า มาช่วงเดือนหน้า มิดชิดมาก บรรทุกดีนะ เห็นไหม ถือว่าโอเคนะ เราเดี๋ยวมาแกะก่อน หาจุดแกะก่อนแกะโฟม มันก็ไม่ได้หนักมาก ตอนนี้ก็รอแต่กล่องท้ายอ่ะ กล่องพวกกล่องบรรทุกใส่ของอ่ะ ตอนนี้ก็สั่งไว้แล้วรอของมาส่ง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแพ็คมาส่ง เมื่อไหร่ นี่ก็รออย่างเดียว ว่าไอ ผมก็คิดว่าตัวเนี้ยจะมาทีหลังนะ จริงๆไม่ใช่ตัวนี้ดันมาก่อน ผมก็เลยรอไหนๆก็มาก่อนละ แกะให้ดูเลย แกะยากเนี่ย ไม่มีมีดเลย เป็นแร็คท้ายของ Yamaha Exciter 155 นะครับ เจนใหม่ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแร็คตัว Y16ZR ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถหรอก แต่ว่ามันแกะยากมากเลย เขาพัน แน่นหนาดี ผมชอบตรงนี้แหละ แกะยากฉีกนี่แหละ ยังไงเจอ เขาบอกว่าไม่ต้องเก็บเงินเพราะว่าเราจ่ายเงินทางออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ถือว่าโอเคนะเขาเช็คของก่อน นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นะ นี่ Y16ZR เป็นแร็คท้ายของ Exciter นี่ได้แล้ว ก็ถือว่าคงทนนะตัวเนี้ย ฟังเสียง เนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ตัวเจนใหม่เวอร์ชัน3มันสามารถใส่กับปี 2021 ได้ทีเนี้ย ผมเอามาเพื่อว่าจะมาติดแร็คเอามาเปลี่ยนตัว ไอแร็คเก่าแล้วอันนี้ก็จะไปเอาไปใส่ไอ ตัวท้ายรถ จะไปติดกล่องตอนนี้ผมสั่งกล่องแล้วแต่รอของมาไอตัวนี้มาก่อน ที่แรกมันจะมาเดือนหน้าเลยแต่ไม่ใช่มันมาก่อน ก็เลยอ่ะแกะให้ดูว่า ของมาส่งแล้วเรียบร้อย ถือว่าคงทนนะอลูมิเนียมอลลอย ราคาไม่แพงประมาณ600 600-700 กว่าบาท660 กว่าบาทฮะ ก็ นี่แหละ แข็งแรงฮะ ถือว่าไม่หนักมาก สามารถใส่กับแร็คได้ทุกชนิด ก็ แค่นี้แหละครับผมไปละ